วันนี้ บ้านๆโดนๆของผมคุณผู้ชมครับแน่นอนฮะผมว่าไม่มีกีฬาไหนจะบริสุทธิ์จะสนุกไปเท่ากับเด็กผู้ใหญ่แท็กติกเยอะต้องเล่นอย่างนี้ต้องหามุมตบตากรรมการอย่างนั้นเด็กลงไปเล่นด้วยหัวใจด้วยความสนุกมันจึงนำมาสู่ Top Shot ที่คุณผู้ชมดูแล้วจะยิ้ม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 เพราะนี่ไม่ใช่กีฬาเด็กธรรมดาคุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเชียงใหม่ไปดูโดนๆ กีฬาอนุบาลครับ มากันที่โรงเรียนอนุบาลที่เชียงใหม่ครับได้จัดกีฬาสัมพันธ์วันครอบครัวทั้งนักเรียนผู้ปกครองและก็ครูนะครับแบ่งกลุ่มออกเป็นสามสีเหลืองเขียวฟ้าโอ้โห เชียร์ลีดเดอร์สีเหลืองได้ใจได้ใจเอาใจพี่ไปเลย น้องๆหลายคนสนุกครับน้องๆบางคนก็ดีใจที่ได้มาแข่ง ตื้นตันมากตื้นตันมาก และนี่คุณผู้ชมครับวิ่งผลัดฝ่าอุปสรรคสตาร์ทออกมาคลานครับคลานฝ่าอุโมงค์ โดดข้ามรั้ว วิ่งรอบกรวย แล้วก็มุดอุโมงค์นะครับ อ่ะ <laughs> บางคนมุดไม่เข้าอ่ะต้องมุดเข้าไปเพื่อให้เพื่อนคนต่อไปได้ออกมาวิ่งนะครับนี่คนที่รอนี่ก็โอ้โหโยกย้ายโยกย้ายสะใจมัน ไป
โยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาใส่สะโพกโยกย้ายบ้านใครโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาใส่สะโพกโยกย้ายบ้านใครโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายมาใส่สะโพกโยกย้ายบ้านใครโยกย้ายโยกย้ายโยกย้าย